เอาละครับมาพบกับเด็กหัดเล่น part ที่สอง อืม อ่า มีพี่มีอะไรจะบอกนะครับ ว่า save พี่หาย โคตรเซ็ง โอ้ เข้ามาแบบหืม save หาย คืออะไรวะเฟรม เพิ่งจะ part เดียวก็ save หายแล้วเหรอ เออ โคตรเซ็งเลยอ่ะ อืม โอ้โคตรเซ็งเลย part นั้นอุตส่าห์ไปหา เออ ไปหาอะไรนะ ไปหา เออ รางรถไฟใต้ดินอ่ะ หืม อุตส่าห์แบบสนุกแล้วอ่ะ โอ้โห ต้องมานั่งเล่น save ใหม่ โอ้หาเล่น save ใหม่แบบโคตรนานเลยอะ คือผมยังไม่กินข้าวตั้งแต่เที่ยงอ่ะ เพื่อหา save ใหม่ถามน้องแล้ว น้องผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไรนะครับ ก็ ก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับว่าที่ต้องเล่น save ใหม่ คือ save นั้นมันหายไปแล้วอ่ะ คือ <laughs> งั้น part นี้ก็เป็นคงจะเป็น part ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ เราต้องสร้างใหม่อีกแล้วเหรอ เฮ้ย อะไรวะ สร้างใหม่อีกแล้ว โอ้ยอยากจะโดดน้ำตาย เอ้ย สัตว์สึกไปลึกอีก โอ้ โอ้ น้ำไม่ลึก อ่ะเซ็งเนี่ย โดดน้ำตายเนี่ย โอ้ย โคตรเซ็งเลย ผมนี่อยากจะร้องไห้ เฮ้ย ทำไม save ต้องมาหายด้วย อ่ะ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ที่ทำ save หาย ก็จะรีบทำ ทำให้เสร็จ เออ จะรีบฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มให้เสร็จ ให้แบบคล้ายๆเหมือนเดิม อ่ะ เอ้ย โคตรจะเซ็งเลยอ่ะ คือมัน อืม นั่นแหละ <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> คือทำไมพี่ทำแบบนี้ พี่ พี่เฟรม ฮะ ทำไมต้อง save หายด้วย หนูไม่เข้าใจพี่เลย เออ พี่ก็ไม่เข้าใจตัวเองครับ ถ้าว่าทำไมถึงทำ save ตัวเองหาย อืม จะร้องแล้วเนี่ย จะร้องแล้ว เออ <laughs> save หาย <laughs> ต้องขอโทษจริงๆนะครับ อ่า งั้นก็ไม่เป็นไรหรอกครับ อืม ทำใหม่เลย ไม่เป็นไรหรอก ก็เราก็เพิ่งเล่นไป part เดียวเอง อ่ะ เรารีบทำดีกว่า ผมว่าตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เออ สร้างบ้านตรงนี้เลย เนี่ย ดูดิ โอ้โห ทำเลสุดยอด แถมใหญ่ด้วย กว้างด้วย มา เราจะไปทำบ้านหลังใหญ่ๆกันดีกว่า เออ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย โคตรน่ากลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เออ ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับ ว่ามันคือตัวอะไร เอ้า มันหายไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อย่านะ อย่าเข้ามาใกล้นะ แน่แน่แน่ดูข้างหลัง เอ้ย ไม่ค่อย เอ้ย ไม่มี ไม่มี เอ้ย โล่งใจหน่อย เฮ้ย มึงตัวอะไรอ่ะ ตีได้ปะเนี่ย เฮ้ย ไม่กล้า ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวตาย กลัว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย อันแน่ มันเป็นกับดักใช่ไหม ลงไปปุ๊บ ตุ้ม อย่า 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 เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ต้องมายุ่งกับเขานะตัวเอง เขาไม่เกี่ยว อ่ะ เราไปฟาร์มของเราต่อดีกว่า อืม โอ้ย ผมนี่เซ็งมากเลยอะ อืม save หาย คือผมเป็นผู้เล่นที่ล้มเหลวปะ ทำ save ตัวเองหายเนี่ยต้อง อืม เสียใจจริงๆอ่ะ โอ้ย <sighs> อืม ก็มีน้องๆหลายคนเลยนะครับ ที่บอกว่าตรงนั้นมันคือรางรถไฟใต้ดินนะครับ อืม อ่า เป็นไงพี่บอกแล้วพี่เดาถูก เป็นไง เอ้ย คนมันเก่งกันอย่างนี้แหละ <laughs> ทำ save หายยังจะลงตัวเองเหรอวะเนี่ย เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เอ้ย ทำไมตัวนั้นมันอยู่แถวนี้วะ ทำไมกลัว อย่าไปยุ่งนะเว้ย มันเหมือนผีเลยอะ เหมือนแบบผีอะไรดำๆวิญญาณอะ เออ อืม ฟาร์ม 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 เอ้ย ต้องรีบ ต้องรีบเร่ง อะไรนะ เร่ง เร่งของ เร่งของ เออ ทำไมต้นไม้ต้นนี้มันใหญ่จังวะ เอ้ย ไม้เยอะดี นี่ อืม ว่าลงเหมืองดีกว่าไหม เฮ้ย เราต้อง เดี๋ยว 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 ทำโต๊ะคราฟ ทำโต๊ะคราฟ เอาโต๊ะคราฟมีแล้วนี่ ไปทำเหมือง ทำเหมือง อืม โต๊ะคราฟก่อน โต๊ะคราฟวางไว้นี่ แล้วก็ทำ pickaxe อ่า pickaxe ปุ๊บ นี่ ผมทำ pickaxe เป็นนะครับ นี่ <laughs> โอ้ย แค่นี้ใครๆก็ทำเป็น เด็กเนี่ยอนุบาลยังทำเป็นเลย ใช่ไหมน้อง อืม เด็กเดี๋ยวนี้เขาเก่งกันทุกคนนะครับ อืม นั่นไม่เหมือนเด็กสมัยก่อนอย่างพี่ ไม่เห็นจะเก่งเลยนะดูดิ ต้องมาหัดเล่นเนี่ย เฮ้ย อ่า ฟาร์ม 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 โอ้ ต้องมาฟาร์มใหม่หมด ตอนนั้นมีทั้งเหล็ก มีทั้งอะไรเนาะเยอะแยะ โอ้ย เจอรางรถไฟใต้ดิน อยากจะสำรวจแทบแย่ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เฮ้ย ทำไม part นี้โชคดีจัง เจอถ่านด้วย อ้าว เสร็จโจร เสร็จโจร ถ่านก็เสร็จโจรสิครับ นี่ นี่ตี โคตรช้า <laughs> นี่เหรอ คือคุณสมบัติของไม้ ไม้มันช้าอย่างนี้นี่เอง เฮ้ย รีบเก็บด้วยก่อนเดี๋ยวมันหาย นี่ อ่า อ่ะ ตอนนี้เราก็ฟาร์มอย่างเดียวเลยครับ คือจะไม่ทำอะไรละ จะบ่นอย่างเดียว บ่นเรื่องที่ตัวเองทำ save หายเนี่ย เออ ขอโทษด้วยนะครับ อย่าด่าพี่เลย <laughs> ใจมันอ่อนแอ <laughs> จริงๆก็ไม่อยากทำหาย วันนี้ก็หาทั้งวันเลย คือทำยังไงไงแบบ หาทั้งวันอ่ะ เออ วันนี้โคตรแบบหงุดหงิดมากเลยอะ คือตื่นเช้ามาว่าจะทำก็ หาย อะไรวะ หาย <laughs> ถ้าเป็น ถ้าเป็นไอเวฟนี่ ถ้าแบบ ถ้าเวฟอยู่ใกล้นี่ พี่คงแบบโดนด่าหูชาเลย พี่ แค่นี้ก็ทำเซิร์ฟหายเลยเหรอ โอ้ พี่ยังไม่ทำไม่ถึงไหนเลย หายซะละ แหม เลิกทำเลยดีกว่าพี่ เอ้ย ไม่เอาเวฟ เวฟ อย่า อย่าด่าพี่ขนาดนี้ เออ อันนี้พูดเอง พูดเอง เวฟยังไม่ด่า เอ้ยเซ็งเซ็งอ่าเรามา หลอมหลอมหลอม เอิ่ม จะไปเรายังไม่มีเนื้อนี่หว่า ทำดาบทำดาบแป๊บ อ๋ออ้าวมีไม้พอดีทำดาบเลย เดี๋ยวดาบไม่ใช่ทำอย่างนี้นี่ทำอย่างนี้ นี่ดาบนี่ใช้น้อยดีเนาะ มันแบบเป็นของแบบอย่างดีอะแต่ไม่ใช้น้อย อ้าววัว เฮ้ยฆ่ามันเว้ยฆ่าวัวเว้ยฆ่าวัวเว้ย เอาได้หนังด้วยเว้ยเอ้าวัวมีหนังด้วยเหรอเพิ่งรู้ อ้าวอ้าวฆ่าให้หมดเลยเด็กจะเอาหนังไปทำชุด นี่เฮ้ยจะชนว่ะเฮ้ยเมื่อกี้มันจะชนผมใช่ปะ เห็นเนี่ยมันวิ่งเข้ามา วัวนี่ชนได้ด้วยเหรอ เอิม เอ้ยไม่รู้เหมือนกันช่างมันอ่าเราฆ่าให้หมดเลย จะไปให้เหลือเฮ้ย เฮ้ยข้าหิวเหลือเกินอยากกินเนื้อวัว เอาเนื้อวัวไปย่างสด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตัวนู้นไปอยู่ข้างบนได้ อืมเราเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้เลี้ยง เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน เอ้ อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะครับเราหายไปไหนเดี๋ยว เดี๋ยวแค่นี้ถึงกับลืมเอาอยู่นี่โอ้โหนึกว่าหายซะละอืม อ่ะเผาเผานี่มีอ่าเรามีของกินแล้วนะครับ อ่าเห็นอย่างนี้ผมก็มีของกินนะครับ <laughs> ทำเซฟหายยังจะโชว์อีกโอ้โห อ่า อ่ะทำเข้าไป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  อ่า อ่ะพี่ขอสัญญาว่าจะไม่ทำเซฟหายอีกนะครับ เอิมอย่าคิดจริงจังนะครับพี่อาจจะทำหายอีกเพราะว่า จริงๆแล้วโหลด Minecraft เนี่ยเออมีน้องมีน้องหลายคนเลยบอกว่าสอนโหลดหน่อยพี่เอิมน้อง ขนาดพี่ยังให้น้องโหลดให้เลยให้น้องของพี่เนี่ยโหลดให้เลย อย่าให้พี่ได้สอนเลย <laughs> ไม่งั้นจะพากันมั่ว <laughs> อ่า จะโหลดก็โหลดได้ง่ายครับไปพิมพ์ใน YouTube ว่าสอนโหลด Minecraft เออก็มีคนสอนโหลดเยอะแยะเลยนะครับผมก็ดูในนั้นเหมือนกัน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวปาทิ้งได้ไงเราเก็บเก็บเก็บเออมีของมีค่าเอ๊ะปาทิ้งได้ไง อืมไม่รู้ถึง ถึงสรรพคุณของมีค่าเดี๋ยวสรรพคุณ <laughs> พูดอย่างกับสมุนไพรเลยสรรพคุณ <laughs> อ่า อ่ะเอาไปกินสำรองไว้เอ๊ะเดี๋ยวเก็บถ่านมาสัก มาเจ็ดอันทำเป็นทอส เอ๊ะเราเป็นคนมีไฟกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> สลับกันเฉยนี่อ่ะเก็บไว้นี่แหละไปเราจะลงไปฟาร์มกันนะครับฟาร์มของ เน่เอ้ยเดี๋ยวเราจำได้นะว่าเน่เราจำได้ว่านายอยู่ตรงนี้ อย่าหุ้ยสองตัวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่กล้าลงไปอะครับมันเออเดี๋ยวลงไปปุ๊บตุ้ม ผมนี่ตายเลยนะ <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลงไปเสี่ยงอันตรายดู ก็จากตอนนั้นมันไม่ถึงก็ไม่น่าถึงจะตายหรอกมั้ง เอ้ยเฮ้ยลุยเว้ยเอ้ย นี่อ้าว อ้าว เอา อีกตัวทั้งกับหายเลยเหรอ เฮ้ยโชคดีเว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้ายน้อง เอ้ยฆ่ากันตายด้วย เดี๋ยวนะ ติดตั้งไฟกันเอ้ยเราต้องเป็นคนมีไฟ อืมเห็นเห็นมีคนบอกว่าถ้าเราตั้งไฟไว้ซอมบี้จะไม่เกิดใช่ไหมเออเราต้องตั้งไฟแถวนี้ไว้เยอะๆอืมอุ้ยคนลึกเฮ้ย เฮ้ย อ้าวซอมบี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 น้องสาวอย่านี่พี่ฆ่าน้องสาวซะละเอ้ยน้องสาวอะไรเด็กเด็ก เด็กน้อยนี่เป็นน้องสาวเลยเหรอ อ่า ทำไมเราทำไมพี่เจอแต่ทางตันอ่ะคือทำไมวะ ชีวิตนี้เจอแต่ทางตัน เอิม อ่ะลงมาเอ้าลงมาแค่เนี้ย เดี๋ยวลงมาทำไมลงมาทำไมเนี่ยลงมาเจอทางตันเนี่ยแค่เนี้ย โอ้ยมาฟาร์มหินไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเซ็งจริงๆ อืม เออ ก็อยากจะสร้างบ้านนะครับเออใครอยากจะให้ผมสร้างบ้านแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวจะอ่านนะครับ ก็ อืม บ้านแบบไหนคอมเมนต์เยอะสุดผมจะสร้างแบบนั้นแหละอะ แต่อย่าเอาวังนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นวังแค่เล็กนิดเดียว <laughs> เอ้ นี่นี่โดดโดดนี่นี่เอ้ เดี๋ยวเราต้องไปปักไฟแถวบ้านเราหน่อยเดี๋ยวซอมบี้มันเกิดเฮ้ยค่ำแล้วนี่ จะว่าไปที่นอนอ้าว ชิปแล้วครับที่นอนไม่มีครับ <laughs> ชิปหายแล้วครับ <laughs> เออคือว่าเราต้องอยู่ตอนกลางคืนหมดหมดทั้งคืนเลยเลยโอ้โห ชาวแก๊งโอ้โหมันมีเป็นบอยแบนด์เลยโอ้โห แก๊งสี่ชาเอ้ยไม่ใช่อะ <laughs> โคตรเยอะ เฮ้ยจะไปยุ่งกับผมนะครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยจริง ผมไม่ทำเซฟหายเลย อันนี้ล้อเล่น ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่ ฮันแน่ ฮันแน่นี่คือสูตรนะใครน้องๆที่ยังไม่รู้นะมันคืออันนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้มันคือสูตรนะครับเออมาให้มันระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยว เอิม เอิม เฮ้ย <laughs> โอ้โหเพิ่งตกใจ <laughs> เดี๋ยวทำไมมันอยู่ๆมันระเบิดอยู่หลังเดี๋ยวเราเพิ่งข้ามไปไม่ใช่เหรอ โหอันตรายจริงแถวนี้ เดี๋ยวเราต้องอยู่เอ้ยติดไฟเยอะอืม ติดไฟไว้ติดไฟไว้ น้องก็ตายอย่าออกไปนะเดี๋ยวโดนยิงตาย อ่า ติดไฟไว้เฮ้ยปลาหมึก เฮ้ยปลาหมึกปลาหมึกกินได้ไหมเนี่ย เออเฮ้ยเดี๋ยวตรงนู้นทำไมมีแสงสว่าง เข้าไปดูเนี่ยเข้าไปดูหน่อยเข้าไปดูหน่อยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร อะไรเสียงอะไร เหมือนได้ยินเสียงอะไรแบบ อืม เสียงอะไรวะ มันคล้ายๆเสียงแมงมุมอะใช่ปะใช่แมงมุมไหม เออเอ้ย ตรงนี้มันเป็นเหมือง อ้าว เหมืองแล้วก็ลาวานะครับ เอ้ยจำไว้จำไว้ แต่ตรงนี้ต้องลงไปนะเนี่ย นี่ เฮ้ย เฮ้ย เหล็กเหล็กเหล็ก อ้าว เรามีเหล็กเยอะเลยวันนี้ โคตรโชคดีอะ เจอเหล็กโคตรเยอะ อือหือ ได้ วันนี้ผมนี่รวยเลย เดี๋ยวทำชุดเหล็กโชว์ แต่ตอนนี้เอาของให้เหล็กครบก่อน อืม นี่ อ่ะ ก็เห็นเว็บบอกว่าถ้า ถ้าจะปลูกข้าวเราต้องมีถังน้ำ เออ เพื่อไปตักถังน้ำใส่ข้าว แล้วก็มีพลั่ว อ๋อ ต้องมีพลั่วด้วยใช่ไหม พลั่วเปล่าวะ เอ้ย ไม่ใช่พลั่ว อะไรนะ เขาเรียก ไอ้ที่เป็นเคียวอะ เออ เรียก เรียกเคียวแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกยังไงเหมือนกัน อ่ะ อ่า ตอนไหนจะเช้าเนี่ย เออ อยากเช้าแล้วนะ เฮ้ย น้องกระต่ายฆ่ามัน นี่ น้องกระต่ายช้า มา มาให้พี่ฆ่าซะดีๆ เฮ้ย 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 อุ้ย เดี๋ยวมันทิก เออ ตายสักที แหม ตายยากเหลือเกิน อื้อหือ กระต่ายนี่ก็หลบเก่งเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย ไม่ยุ่งกับเราใช่ไหมตัวเอง อย่ายุ่งกับเรานะ นะ เราขอร้อง นะจ๊ะ เฮ้ย ผีกระดูกเยอะเลยอะ ใช่ป่ะเนี่ย เอ้ย กระต่ายนี่หว่า <laughs> กระดูกซะที่ไหนล่ะ โคตรมั่ว พี่เฟรมทำไมช่วงนี้พี่มั่วจัง อ๋อ หลอนๆกับเซฟหายครับ <laughs> โคตรจะ โคตรจะมั่ว เฮ้ย ซอมบี้ ไม่เอา อย่า ซอมบี้ หนีหนีหนี เออ เฮ้ย อย่ามายุ่งกับเขานะตัวเอง เขาไม่เกี่ยว เขาไม่ได้ทำ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เอ้ย ทำไมมันตีเราอะเมื่อกี้ยังไม่ตีอยู่เลยนี่ อ๋อ เมื่อกี้ยังเป็นดี เป็นยังเป็นคนดีอยู่เลย เอ้ย เป็นแมงมุมที่ดีอยู่เลย ทำไมอะ ทำไมเขาทำกับเขาอย่างนี้ เสียใจ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ซอมบี้ ซอมบี้ อ้าว เฮ้ย พี่ชาย จะเอากับผมใช่ไหมครับ นี่ นี่ เอ้ย เอ้ย เอส นี่ นี่ โหย ดูเดือดเหลือเกิน เหมือนสู้กับอะไรสักอย่าง ก็แค่ซอมบี้ อืม เดี๋ยว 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 โอ้โห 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 หน้าแหกเลยเมื่อกี้ โอ้โห แสบหน้ามาก มา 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ไอ้นี่มันมาอีกแล้วอ่ะเขาน่ากลัวเลย เออเฮ้ยลุยแม่งลุยมัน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 เออเฮ้ยเราเก่งเว้ย เฮ้ยเราเก่งเว้ยไป เราเก่งว่ะ อืมตอนไหนจะเช้าเนี่ยอยากจะออกไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อติดพิษเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมติดพิษอ่ะอ๋อ อ๋องงงงทำไมติดพิษเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ <laughs> อะไรอ่ะทำไมอ่ะทำไมทำกับเขาเดี๋ยวอยู่เฉยติดพิษอ้าย ทำไงอ่ะทำไงถึงจะหายทำไงถึงจะหายทำไงถึงจะหาย อย่า ผมยังไม่อยากตายโอ้ยพิษ พิษออกไป พิษโอ้โหแปดวิตายละตายละตายละโอ้ยตายละ ขอโทษนะครับผมนี่ตายอีกแล้ว เฮ้ยอย่าตายอย่าตาย เฮ้ยรอดโอ้รอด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  เดี๋ยวเราต้องอยู่แถวริมน้ำไว้ เอออย่ามีใครมาฆ่าผมนะกลัว โอ้โหมันก็ติดพิษเกือบตายอ่ะ มันเป็นทำไมอ่ะตัวนั้นมันเป็นอะไรอ่ะ เออใครรู้ก็คอมเมนต์เช่นเคยนะครับ <laughs> เฮ้ย ทำไมไม่รู้สักเรื่องเลยวะเนี่ยจะแคส <laughs> จะทำไหมครับแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> โอ้โหนั่นไหนตัวนั้นน่ะมันทำทำให้เราติดพิษอ่ะ เฮ้ยไปไกลเลยนะอย่ามายุ่งกับเรา เราไม่เกี่ยวเดี๋ยวเราต้องฟาร์มฟาร์มต้นไม้รอเออรอเช้าดีกว่ามันจะเวลาจะได้ผ่านไปเร็ว เออเราจะไปหาแกะได้ที่ไหนอ่ะไม่รู้เหมือนกัน เออทำไมเซ็งขนาดนี้วะเนี่ยบ้านก็ยังไม่ได้สร้างโอ้โหจะจบ part แล้วด้วย <laughs> part นี้จะได้สร้างบ้านเหมือน part ที่แล้วไหมเนี่ย <laughs> เขาว่าคงได้พี่ว่าผมผมว่าคงได้แต่ฟาร์มอย่างนี้แหละเอออ่ะเอาทำทำเป็นดาบก่อนนะ ทำดาบก่อนแล้วกัน ทำดาบเหล็กแล้วก็ เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับของเรา เราไม่เกี่ยว เดี๋ยวนะเฮ้ยกลัวกลัว อย่าเพิ่งนมานะเขากลัวนะตัวเอง ตอนไหนจะเช้าเนี่ยอยากเช้าแล้ว ยังยังเช้าครับเช้าเช้าที่เธอ ขอร้องเช้า เอ้ยท่านไหนจะเช้าเนี่ย เอ้ยอยากจะได้เนื้อแกะมาก เออจะว่าไปคือเหมืองนี้เราไม่ไม่ค่อยจะมีอะไรเลยเนาะ <laughs> โคตรโคตรจะสวยเลย สวยมาก อ้าว เฮ้ยทำไมตัวนี้มันอยู่แถวนี้ตลอดเลยอะ เฮ้ยน่ากลัวตัวเอง แน่คุณพ่อมด เฮ้ย เออว่ะ มันคล้ายๆพ่อมดแหละ มันมีหมวกกันด้วย เฮ้ย มันไล่เรา มันไล่เรา เฮ้ย มันไล่เรา เฮ้ย เราไม่เกี่ยว เราไม่เกี่ยว อย่ามายุ่งกับเรา อย่ามายุ่งกับเรา เดี๋ยวเดี๋ยวมันไล่ไหมเนี่ย มันหายไล่ยัง มันเลิกไล่ยัง ฮ่าโล่งใจ มันไปไหนแล้วเนี่ย อย่ามายุ่งกับเรานะ เราอุตส่าห์แอบแล้ว นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะ อะไรอะ โอ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า เอ้า ทำไมตาย ทำไมมันไปโจมตีอะ เอ้า เล่นใหม่เฉยเลย เอิ่ม ก็นะ ก็นะ พี่เฟรม ทำไมมึงกากจัง <laughs> พี่เฟรม ทำไมมึงกากขนาดนี้ เอ้ย เราเกิดอยู่แถวที่เดิมนี่หว่า ดีนะไม่ได้ไปไกล มันยังไปตีเราอยู่ไหมอะ ตีนี่ตายได้ไปเกิดที่ใหม่แล้วเนี่ย เราไม่เกี่ยวนะ เฮ้ย ของยังอยู่ เฮ้ย ไอ้นี่ยังอยู่อ่ะ ไอ้พ่อมดอ่ะ เฮ้ย ทำไมกลัว <laughs> อย่าไปยุ่งกับเรา เฮ้ย ของเรา เออ ของเรายังอยู่ เฮ้ย ของเรายังอยู่เว้ย เฮ้ย ของเรายังอยู่นะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยว พี่เฟรม มึงตายแล้วมึงยังจะ <laughs> ตายแล้วยังจะมาดีใจอีกเหรอ เอิ่ม ต้องสร้างใหม่แล้วมั้งเนี่ย เออ เอ้ย อยู่กับเราเยอะอยู่ ทำตัวคราฟใหม่อยู่ตรงนี้เลย ไม่ไหวอ่ะ น่ะ เราทำอะไรมันไม่ได้เลยอ่ะ ต้องทำไงอ่ะ เราไปไล่ตีมันมันก็ทำพิษใส่เราอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันมีแบบโชคร้ายจังวะพาร์ทนี้ <laughs> โอ้ย อะไรโชคร้ายขนาดนี้ โชคร้ายกับผมนี่คงไม่มีอีกแล้ว ความโชคร้าย เฮ้ย ทำตัวคราฟใหม่ก็ได้ ไม่ง้อก็ได้วะ มันจะไม่ยุ่งกับเรา เราไม่เกี่ยวนะตัวเอง เฮ้ นี่ อืม นะ ผมก็จะพยายามลดคำหยาบนะครับ ก็มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เลยที่บอกว่าพยายามลดคำหยาบหน่อยนะครับ ได้ครับ ผมจะให้ ผม นี่ ผมก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> โอ้ย เราจะทำอะไรนะ เออ เหล็กเราก็หลอมแล้วนี่ นี่นี่เราทำดาบเหล็ก ดาบเหล็ก นี่ ทำ นี่ ทำ pickaxe แล้วก็ทำขวาน ขวานจ้านี่ ขวานฟ้าหน้าดำ <laughs> มาซะโบราณเลย กี่ปีที่แล้วเนี่ย <laughs> กี่ร้อยปีที่แล้วต่างหาก <laughs> อ่า เฮ้ย ไม้เรามีไม้ ป้า เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เราปลาทิ้งลงน้ำ นี่ ปลาทิ้งลงน้ำเว้ย ดิ เน่ เน่ อืม อ่า ของเราก็มีละ อ่ะ ต่อไปสร้างบ้านกันดีกว่า แต่ตอนนี้เรายังไม่มีแกะเลยอะ หาแกะดีไหม วิ่งหาแกะดีกว่า แกะจ้า แกะอยู่ในจ้า แกะ แกะเอ้ย แกะ ดูที่นอนยังไม่มีเลย <laughs> ก็หลั่นทดเลย โอ้ย จะบ้าตาย อ่ะ ทำบ้านกันแล้วกัน ทำบ้านกัน นี่วันนี้เราจะสร้างบ้านเป็นสีดำ เราสร้างบ้านเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆก่อนนะครับ ก็สร้างแค่เริ่มต้น สร้างเริ่มต้น เออ มันคือบ้านไร้จินตนาการ <laughs> ชื่อ ชื่อนี้ท่าน ท่านได้มาแต่ใด <laughs> อ่ะ นี่ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว สาม สี่ ห้า อ่า ให้ทำบ้าน หก นี่ อ่า หกคูณหกแล้วกันนะครับ สาม สี่ ห้า หก เอ้ย บ้านสี่เหลี่ยมเล็กๆพอละ เอ้ย นี่เป็นแค่ที่อยู่อาศัย เราต้องรีบหา อะไรนะ หา โอ้ อืม เกะกะจริง แหม อ่ะ อ่ะ งั้นก็ขอจบ part เป็นแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า ก็ขอโทษจริงๆนะครับ กับ เออ save ที่หายไป เออ มาดูกันนะครับ part หน้า เราจะสร้างบ้านแบบไหน เออ เออ ลืมไปเลย อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับ ว่าอยากให้สร้างบ้านแบบไหน อ่ะ งั้นก็แค่นี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จริงๆ เฮ้ย กด Subscribe ด้วยนะครับ อ่ะ บ๊ายบาย